เปิดคลิปด้วยชาเขียว แต่วันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องชาเขียว เรากำลังจอบดูผู้สาวทำอะไร
อืม
ไปคลิปใหม่เหรอ อันนี้เราได้พัสดุมาใหม่นะฮะ นี่ คืออะไร เปิดดู มึงอย่ามันไม่ได้กิน
เกือบได้หายันฟ้าเขียวก่อน รีวิวแกะกล่องพัสดุ
พัสดุ
เมื่อได้รับสินค้าแล้วกรุณาถ่ายคลิปขณะแกะ ไม่ตัดต่อหันกล้องไปทางอื่น เพื่อให้เป็นหลักฐานในการเคลมสินค้า
โอเค ถ้าใช้ดีผมจะฝากลิงก์ไว้ในใต้วิดีโอให้ด้วย ใช่ไหม อ่ะ ห้ามตัดต่อด้วยอ่ะ ไม่ตัดก็ไม่ตัดเนาะ
สภาพไหนก็อย่างนั้น
เปิดมา ปึ๊บ มันคืออะไร ไม่ลองตามลองตามเลย มันคืออะไร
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 เดี๋ยวเอาตังค์ให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อะไร มันคืออะไรดูซิ มันคือปากกา มันคือปากกา ปากกาสีน้ำตาล เท่าไหร่เนี่ย
ปากกาพิสูจน์ธนบัตรตราม้า
พิสูจน์ธนบัตรตามมาไหนมาพิสูจน์สิ พิสูจน์ยังไง
สามัญเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนกันนี่
ไม่เหมือนกันเหรอ ไหนไม่เหมือนกันยังไงครับ ดูสิ
ซองมันไม่เหมือนกัน
ไหนซองไม่เหมือนกันยังไง
วิธีใช้
วิธีใช้ว่าไปลูก
ใช้ปากกาขีดลงบนธนบัตร ถ้าปรากฏเห็นสีเหลืองอ่อนๆ แสดงว่าเป็นธนบัตรของจริง แต่ถ้าเส้นที่ขีดเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำ
หรือสีดำ
แสดงว่าเป็นธนบัตรปลอม หลังการใช้ปิดฝาให้สนิท ปากกานี้สามารถตรวจสอบธนบัตรได้เกือบทุกชนิด ปากกานี้เป็นเพียงอุปกรณ์หนึ่งในการตรวจสอบธนบัตร
โอเค เดี๋ยวเอาธนบัตรมารอขีดกัน
แต่ถ้า เป็นวัด แต่ถ้า
<laughs>
ปลอมอย่างแนบเนียนก็มีโอกาสผิดพลาดได้จึงควรตรวจสอบร่วมกับวิธีอื่นๆ
โอเค เดี๋ยวไปเอาธนบัตรมาให้ลอง
มีแบงค์ร้อยอยู่
เอาขีดแบงค์ร้อยเรามีเงิน เรามีงบ200ในคลิปนี้
มีแบงค์ร้อยอยู่2ใบ
จ้ะขีดเลย
มีแบงค์ร้อยอยู่2ใบ
พอแบงค์จริงจะออกสีเหลือง แบงค์ปลอมจะออกสีดำอ่ะลองขีดดูสิ นี่ เราเป็นร้านขายของนะ
มันก็ไม่รู้ว่าแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอม แบงค์แรกกันนะ อ่ะ อันนี้เขียนว่าหมายเลข
หมายเลขหนึ่ง
1มองเห็นไหมคะ
มองไม่เห็นเลย
หมายเลข1ขีดซ้ำๆหมายเลข1
มันจะออกเหลืองๆจางๆเหรอ
อันนี้เราขีดซ้ำทั้ง3รอบนะคะทุกคน
หมายเลข 2
อันนี้หมายเลข2
เชดโด
ฮะ
เนี่ยอันไหนแบงค์จริงอ่ะ
อันนี้ขีดซ้ำหลายรอบเท่าที่เห็นใช่ไหม อันเนี้ยขีดลงครั้งเดียว อ้าว
อ้าว <laughs> อันนี้เราเจอแบงค์ปลอมนะทุกท่าน
อ้าว
จริงแบงค์นี้เนี่ย เราเจอหลายวันแล้ว
จริงๆแบงค์นี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันปลอมเนาะ
มันปลอมนะเราขายของนะ
ดูยังไงว่าปลอมด้วยตาเปล่าก็คือ ดูแถบสีนี่เห็นไหม เราเอียงซ้ายเอียงขวาแต่แถบเงามันอยู่ที่เดิมเลยเห็นไหม ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีเงาไม่มีวิบวิบวับเลยนะเห็นไหม
ต่างจากแบงค์นี้แบงค์นี้มีเงาวิบวับ
แล้วแบงค์นี้อ่ะ เห็นไหมคะ
วิบวับวิบวับวิบวับ
เอียงซ้ายเอียงขวาเปลี่ยนสีได้ด้วย ฝั่งนี้ก็จะมีเงาวิบวิบวับวับเห็นไหม
เห็น
มีลายน้ำด้วยนะคะ ใบนี้มีลายน้ำ
เห็นไหมมองทะลุอันนี้มีไหมไอ้เลข2เนี่ย
เลข2ค่ะ
ไม่มีไม่เห็น
ไม่มีลายน้ำนะคะ
เราขายของอยู่ร้านนะครับ เนี่ยร้านเราก็เจอแบงค์ปลอมหลายวันแล้ว ก็เลยลองซื้อปากกามาตรวจดูว่ามันตรวจได้จริงไหมก็ปากกาอันนี้ของม้าลายป่ะ
นะ
<laughs> ปากกา
ของตาม้า
ปากกาตาม้าม้าลายเนี่ยมันช้อนใช่ไหม ปากกาตาม้าไหนเอามาให้คุณผู้ชมเพื่อนดูหน่อย อันนี้นะครับนี่น่าจะแท่งประมาณละ30กว่าบาท37บาทรวมค่าส่งก็ประมาณ60 บาท
ปากกานี้ไม่ได้ทำให้ธนบัตรเสียหายนะคะ คือถ้าเป็นของจริงก็คือธนบัตรจะไม่เสียหายก็จะเป็นแบบนี้
มันจะจางๆ
แต่ถ้าเป็นของปลอมก็อย่างเงี้ย ลบไม่ออก อันนี้เดี๋ยวมันจะจางไป นานๆก็จะค่อยๆจางไป
เนาะเดี๋ยวถ่ายรูปซิ1 2 3ยิ้มสวยๆ
เดี๋ยวนะ
<laughs> 1 2 3ท่านใดอยากได้ปากกาตาม้า ก็เดี๋ยวลิงก์ใต้วิดีโอจะผมแปะไว้ให้นะครับ นี่ มันได้จริงแล้วอีกวิธีหนึ่งมันจะใช้เครื่องเด็กน้อยบีบอะไร ใช้อะไรนะไฟฉาย
ไฟฉายส่อง
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีถ่านที่ร้านเราหมด เดี๋ยวค่อยมารีวิวคลิปหน้าวิธีดูธนบัตรของปลอม เราเจอแบงค์ปลอม เป็นยังไงบ้างครับประสบการณ์การเจอแบงค์ปลอมรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่า พูดมันยาวนะ รู้สึกว่า เอ้ย มันคือกระดาษ A4 ที่แบบว่าดูนี่มันมีรอยตัดนะคะ หนึ่งทุกคนมันมีรอยตัด สอง มันมีรอยจุ่มน้ำแล้วมันละลาย เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันถ่ายเอกสารได้เว้ย เราลองเอาไปถ่ายเอกสารดูบ้าง ปรากฏว่าเข้าเครื่องถ่ายเอกสาร
เครื่องไม่ถ่าย
ไม่ได้ เครื่องไม่ทำงาน
เครื่องไม่ได้ทำเลย
ตอนแรกเราเอาใบจริงอะไปลงถ่ายใช่ไหม พอใบจริงไปลงถ่ายปุ๊บอ้าวได้แค่ขีดข้างบน เสร็จแล้วเอาใหม่รอบที่สองขยับลงมากลางหน่อย รอบที่สามไม่กล้าลองหรอกกลัวเครื่องพัง เปลี่ยน ลองเป็นการสแกนผ่านคอม ก็ไม่ติด
ก็ไม่ได้
ทีนี้เอาแบงค์ปลอมไปดูบ้าง ถ่ายเอกสารแบงค์ปลอม ก็ปรากฏว่าก็ไม่ติดเหมือนกัน
อืม
ก็เลยว่า เอ๊ะ เครื่องปรินเตอร์เดี๋ยวนี้ทั่วไปก็คือเขาป้องกันการปลอมแปลง เขาก็จะตั้งค่าไว้ว่าคือแบบไม่ให้ถ่ายเอกสารที่มันเป็นธนบัตรนะคะ
อืม
นั่นแหละ ก็เลยว่าเออไอ้พวกนี้มันมีเครื่องปลอมแปลงจริงจัง แต่ว่ามันใส่แถบไม่ได้ มันถ่ายเอกสารแล้วทำได้เนียนมากเลย
อืม
คือพออยู่รวมๆกันคือเนียนมาก
อืม
แต่ก็สีต่างกันอยู่นะ
อืม เวลาซื้อทีละใบอ่ะมันจะเห็นแต่ถ้าเกิดมาทีละเป็นปึกอ่ะเวลาซื้อของดี400-500-600ใช่ไหมมารวมๆกันมันดูไม่ออก ก็ระมัดระวังกันด้วยครับ โอเค
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีบ๊ายบาย